สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
วันที่ 21 กรกฎาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 1,177 ครัวเรือน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขอรับการสนับสนุนสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิจำนวน 1,177 ชุด ให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 ทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร บ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 1,177 ครัวเรือน ประกอบด้วยอำเภอหล่มสัก มีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น 1,078 ครัวเรือน อำเภอหล่มเก่า มีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น 77 ครัวเรือน และอำเภอหนองไผ่ มีบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น 22 ครัวเรือน และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์มอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสัก หล่มเก่าและอำเภอหนองไผ่รวมทั้งสิ้น 1,177 ชุดสำหรับการช่วยเหลือในด้านอื่นๆนั้นขณะนี้อยู่ในระหว่างการสำรวจความเสียหายและการประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยและประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยเพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป